สวัสดีครับพี่น้องครับ เกี่ยวข้าวเจ้าของรอบดึกพี่น้อง หลังวัด <laughs> เพิ่นติดหลายงานเนาะ เฮาก็เหลืออยู่แค่ 2 ไร่ฝั่งนี้ แล้วก็เหลืออยู่นาโคกอีก 6 ไร่ ตรงนี้ก็เลยให้เพิ่นมาเก็บให้ก่อน 2 ไร่ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่มีเวลามาเก็บให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องเกี่ยวพี่น้องครับ เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นก็บ่ได้มาโซนนี้แล้ว ต้องเก็บไปก่อน ถ้าปล่อยไว้ข้าวก็สิลงพี่น้อง ย้านข้าวมันลงก่อนนะ ลงได้ประมาณจักสามรอบแล้ว สี่รอบแล้วล่ะ เป็นข้าวเหนียวนะครับผม เอาไว้กินให้ผู้เฒ่า เอาไว้กินนะครับผม ไว้ใส่บาตรใส่หยังนะครับ ปลอดโปร่งจากฟ้าฝนนะครับผม ลมแฮงแฮง หมอกก็ลงอยู่ แต่ว่าลมจังซี่ก็ถือว่าเกี่ยวได้นะพี่น้อง ถ้าลมอ่ะ ถ้าหมอก มีหมอกแล้วก็ไม่ลม เกี่ยวไม่ได้ ตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มนิดๆ นะครับ ทีมงานนะครับ ถือว่าเพิ่นสู้ให้อยู่ <laughs> เก็บบรรยากาศช่วงเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม <laughs> ไม่มีคอนเทนต์ ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ถ่ายบรรยากาศเกี่ยวข้าวนาเจ้าของรอบดึกนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ยังติดตาม ที่ยังรักและเมตตานะครับ เหลือฝั่งนี้ล่มเด้อพี่น้อง ฝั่งนี้ล่ม เพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่ในก้อนนะครับ รอบดึก 3 ทุ่มกว่านะครับผม เพราะว่าช่วงนี้งานเร่งก็ต้องรีบเกี่ยวรีบหยังพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นเกี่ยวตั้งแต่เช้า 26 ไร่ แล้วก็มาเกี่ยวอีกเจ้าหนึ่ง 4 ไร่ ของผมอีก 2 ไร่ ก็วันนี้แสดงว่ารถเกี่ยวคันนี้ได้รวมๆ ทั้งหมด 32 ไร่นะครับผม มื้อนี้เด้ ตั้งแต่ 8 โมงเช้า ตั้งแต่ 8 โมงเช้ามา เราก็ได้หลายอยู่นะครับ เอา มาลุ้นพี่น้องว่าจะได้หลายขนาดไหน เดี๋ยวไปเบิ่งกัน มีกองหนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลงกองหนึ่งแล้ว ตรงนี้ก็ประมาณ 13 ถุงนะครับ นี่เอามาลงนี่ก่อนพี่น้องเพราะว่ามันยังเข็นไปว่าทันใด เอามากองไว้ตรงนี้ก่อนเป็นข้าวเหนียว13ปุ๋ยแล้วนะครับผม ประมาณ3รอบของไทย ครับผม 3 รอบ น้าตัง ไปใส่มา
จะไม่รับ
<laughs>
ถ้าคลิปเลย
ถ่ายคลิป
เอาไว้นี้มันถึงจะ
เอาไว้นี่ก่อน บ่ได้เอารถไถมาดิถ้ารถไถมามันก็บ่ได้คือเอาเพิ่นได้เปิดประตู เรามาลุ้นรอติดตามพี่น้องว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับผมรอลุ้นรอติดตามนะครับผม คลิป เกี่ยวข้าวรอบดึกนาตัวเองครับผม รอติดตามครับ ไม่รู้ทีมงานรถเกี่ยวเจออะไรนะผมไล่ทุบตะคุบกันเลยนะครับ เพราะหนูกับกบล่ะ เพราะหนูกับกบอ่ะ <laughs> เพราะหนูกับกบพี่น้องเอ้ยไล่คุบกัน <laughs> บ่ได้ซ้ำ ไล่คุบหนูเพราะหนูกับกบ <laughs> เต้นลงจากรถเกี่ยวทวนเลยพี่น้อง <laughs> ยังอด อาจจะเป็นกบพี่น้อง เวลาบรรยากาศที่สารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนะครับผมเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำในช่วง ฤดูกาลเกี่ยวข้าวนะครับผม ยังล่ะ
เกือบก่อนหาเกือบก่อน ผมตัวทบไว้เนี่ยสองตัวเนาะบอกไฟมาไฟมา
กบเตี้ย โอ้กบตัวบักใหญ่พี่น้องสองตัว
เข้าเนี่ยสองตัวเด็ดย่อยๆอยู่ ว่า
กบตัวใหญ่สองตัวสั่น ก็ติดตามพี่น้องครับ <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับผมพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว
หัวหน้าพวกเขานะก็
เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย กระเกี่ยวเข่าปนน้ำเนาะมันก็บ่เป็นหยังว่าเป็นหยังนะครับ <laughs> โอเคโอเคถือว่า
เอาไว้ตั้งหากเด้อมึงเอาไว้ตั้งหากเด้อ ในถังก็หลายในถังก็เต็มเลยอ่ะ
โอ้ย
หลายแท้
เอาแช่น้ำซับบ่อเนาะ
เอาไว้ตั้งหากเด้อมึงเอาไว้ตั้งหากเด้อ
ได้หลายซ้ำนี่ ได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วเนี่ยอยู่ในหัน
เนี่ย เข้าใจปะน่ะ
อะไรครับแยกไว้ผมนะแยกไว้ผมนะ
แยกไว้แยกไว้
มันไม่ค่อยมีเขา นกกินเบิดแล้ว เรื่องนี้ก็ได้ฮอดหาหกเจ็ดถุงนี่น้อยเด้อ
มา ทีนี้มาไทยมันเขาเจ้าน่ะ
โอ้น้ำตี
โอ้เตรียมล้ำแล้ว
โอ
ฮะ
้ อย่าเทอย่าเทโอ
ก็ไป้เทเดี๋ยวมันก็ออกดอก
ย เดี๋ยวมันออกเองนะมันซึมออกเอง
บางท่านกับพ่ได้เดี๋ยว
มาตั้งหากแล้วนะ
เจ้าก็แยกไว้ข่อยเลยแยกไว้ข่อยเลย
มัดเนี่ย มัดป่ะน่ะ
นี่ละมูนี่ละไว้ตั้งหาก
บอกเราว่า
เอาเรื่องไหนคุณละมันยากเลยอยู่
บอกเพิ่นแล้วไปแล้วเอาไป
แม่ไปหาไปเลี้ยงแล้ว
หมดแล้วก็น่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
มา
ยังมีอยู่ในถัง เหลือ
โอ้
เอาถุงมาห้องเนี่ย
หรือว่าที่ผ่าดังตากนี่หนู ถูกให้นะ
บอกไปตากใส่ปูนดอกมันเปียกแห้งหมด
โอ้เขาเวลา
ไปได้เงี้ยแล้วเหรอ
ได้อีกสี่หาถุงอยู่หรอข้างในนั่นน่ะ
โอ้ตั้งหากแล้วนี่นะมึงเหลือบ้างนะเหลือ
แยกไว้แยกไว้
แยกออกเลย
โอเคครับเดี๋ยวแยกไว้
มันไม่เกี่ยวอะไรที่เรา
ยังยาก ยังยาก
ธรรมดามันลอยอยู่ในน้ำหมดตัวอันนี้มันมีลอยเด้อ
ไปเลย ห้อยรถ
มันเข้าถุงเบิดมันถือว่าดีแล้วเนี่ย
เขาแช่น้ำ แช่หม้อเนาะ
เดี๋ยวหน่อยนะ
ของเขาอยู่ในน้ำกูเนาะของเขา บ่เปรี้ยวอ่ะมันแห้งแต่เขาเปรี้ยวอ่ะมันแห้ง
มันบ่เป้งบ่ตกแม่
ว่าแต่มันได้เบิดอยู่
อันนี้โชเฟอร์นะครับ
เจ้ายางเมืองในน้ำก็ได้บ่มีเขาร้อย
เออว่าไปอย่างเนาะได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าทะลุเป้า
มันลงอยู่ในพี่เบิดละเนี่ย
<laughs> ทะลุเป้าแล้วล่ะ
มันเปียกกับซามัน
ได้30-40ปุ๋ยก็โอเคแล้ว
เปียกกับซามันเขาตากเอา เปิดรถเปิดรถ จะเก๋จังไหนเนาะ เขาอยู่ในหัวเขาอยู่ในน้ำหมดเนาะ แต่ว่ามันดีอยู่ดอกน้ำสะเลยมัน
เขาก็เกี่ยวอยู่เลยพุ่นน่ะเห็นปะ
บ่น้ำ
คันนั้นคันนึงก็เกี่ยวอยู่พี่น้องพุ่น โอ้ยไกลพุ่น มีคันนึงก็เกี่ยวอยู่นะ
ตั้งหากเด้อมื้อนี้เด้อ
แยกไว้แยกไว้ ไอ้ลงไปทางหลังทางหลังนี่แยกอีกดังนึงนะ
มาแล้วงามคือเขา หล่อนดีกว่าหมู่นั่นอีกเด้เกียงเอาจนพูนกว่าหมู่นั่นอีกเด้ ก็ได้หลายถุงเนี่ย
30มาลงแล้ว30
ไอ้ตัวนี้แม่อันเสียน้ำเนี่ย หลายถุง
ได้10อยู่มั้ง
ได้เป็น10ถุงเนาะ
เมื่อกี้ลงหาปุ๋ย
ซ้ำไม่ได้ออกจักเม็ดเลย
เอาขอบคุณพี่น้อง
ว่าถ้าน้ำทะเลมันบ่ออกเลย
เออ
มันจะลงนี่แต่ว่ามัน
ขอบคุณพี่น้องทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องครับผมที่การติดตามทินกร ชาแนลนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดีครับ